สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้จะพาไปดูต้มยำกุ้ง เป็นสูตรของเราเองนะคะ ไม่ได้ก๊อปมาจากใครเลย ทำเองทานเอง นี่ค่ะ กุ้งที่เตรียมไว้แล้วก็ใส่ตะแกรงใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็จัดกุ้งใส่จาน ใส่ถ้วยใส่จานมา คือพอปริมาณที่ที่เราจะทำนะคะ หนึ่งที่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เครื่องที่เตรียมไว้ก็คือต้องเตรียมไว้พร้อมๆกันเลยนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็เห็ด เห็ดชนิดนี้อร่อยมากยืนยัน แต่ไม่รู้จักชื่อ ก็น้ำปลา พริกป่น มะนาว ขาดไม่ได้นะคะ มะนาวนี่ขาดไม่ได้ถ้าต้มยำ เรื่องใหญ่โตมาก น้ำเปล่าก็คือเตรียมให้เท่ากับปริมาณที่เราจะปรุงนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะได้เลย ใส่น้ำเปล่าลงไปทันที ก็รอให้ ไม่ต้องให้น้ำเดือดมากนะคะ เราก็จะใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะเขือเทศ แล้วก็น้ำปลาพริกลงไปได้เลย เพราะว่าของพวกนี้มันไม่คาวก็ต้องการให้น้ำ น้ำที่เราต้มหอมๆด้วย ก็คือต้องใส่ลงไปเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะคราวนี้ก็ทิ้งไว้ให้น้ำเดือดแบบเดือดมากๆเลยนะ ถึงจะใส่กุ้งได้ เนี่ย พอเดือดขนาดนี้ก็คือใส่กุ้งได้ แล้วกุ้งจะไม่คาว พอ พอกุ้งสลดนิดนึงก็ใส่เห็ดลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่ากุ้งก็จะสุกเร็ว เห็ดก็จะสุกเร็ว ถ้า ถ้ากุ้งอ่ะต้มนานก็ตัวเขาจะเล็กจะแห้งก็คือจะไม่อร่อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะมาไลฟ์สาระให้ชมใหม่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟน่ารับประทานไหม นี่เลย ประมาณนี้เลย รสชาติได้นะ ชิมแล้วยืนยันค่ะ การันตีเลยค่ะ
เปรี้ยว เผ็ด พอดี กลมกล่อมได้ที่ อร่อยค่ะ
แล้ววันหน้าจะมาไร้สาระใหม่นะคะ บ๊ายบาย